สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวของเทพีองค์หนึ่งในศาสนาฮินดูครับ ที่เอ่อขึ้นชื่อเรื่องความงามแล้วก็ความสมดุล ท่านคือตริปุระสุนทรีครับ
ค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยก็คือโชทัสซีนะคะ ซึ่งแปลว่า ผู้มีความรุ่งโรจน์ สิบหก ส่วนค่ะ
โชทซี สิบหก ส่วน น่าสนใจครับ
ใช่ค่ะ จากข้อมูลที่เราดูกันในเอกสารตริปุรสุนทรี ความงามแห่งสามภพเนี่ยนะคะ มีการเปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพเลยค่ะ คือถ้าพระแม่กาลีเปรียบเหมือนความมืดมิดยามค่ำคืนใช่ไหมคะ และพระแม่ตาราก็เหมือนเสียงนำทางในความมืดนั้น ตริปุรสุนทรีก็จะเปรียบเหมือนเอ่อแสงอรุณรุ่งที่ตามมาค่ะ
อ๋อ
เป็นช่วงเวลาที่จักรวาลเริ่มเผยความเป็นระเบียบ ความรู้แจ้งแล้วก็ความงดงามออกมา
เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยครับ เหมือนการเปลี่ยนผ่านจากความมืด ความอาจจะวุ่นวายไปสู่ความสว่าง ความมีระเบียบที่สวยงาม งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ภารกิจวันนี้ของเราก็คือทำความเข้าใจว่าใครคือตริปุระสุนทรี ท่านสำคัญยังไง และแนวคิดเรื่องความงาม ความสามัคคีพวกนี้มันเกี่ยวกับท่านยังไงบ้าง โดยจะพยายามเล่าแบบเอ่อภาษาที่เข้าใจง่าย ๆ กันนะครับ เริ่มจากที่มาที่ไปก่อนเลยครับ ตริปุระสุนทรีคือใครกันแน่ครับ
ค่ะ ท่านคือเทพีแห่งความงามนะคะ แต่เป็นความงามที่ไม่ได้อยู่แค่บนโลกนี้ แต่คือความงามในสามโลกเลย คือสวรรค์ โลกมนุษย์ แล้วก็เอ่อโลกภายในจิตใจเราเองเนี่ยแหละค่ะ ตำนานเล่าว่าท่านเกิดจากดอกบัวแห่งแสงสว่างนะคะ ที่ผลิขึ้นมากลางความว่างเปล่า หรือบางทีก็ว่าเป็นมหาสมุทรแห่งจิตสำนึก
ดอกบัวแห่งแสงสว่าง
ใช่ค่ะ แล้วดอกบัวนี้มี สิบหก กลีบ ซึ่งแต่ละกลีบก็คือเฉดสีหรือแง่มุมต่างๆ ของจิตสำนึกของเรานั่นเองค่ะ
โหฟังดูเป็นสัญลักษณ์มาก ๆ เลยครับ สิบหก กลีบ แล้วอย่างนี้ท่านต่างจากมหาเทวีองค์อื่น อย่างพระแม่กาลีหรือพระแม่ตารายังไงบ้างครับ
อืม ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะคะ คือถ้ามองในเชิงปรัชญาหรือคุณธรรมะทั้งสามเนี่ย พระแม่กาลีจะทรงเป็นพลังแห่งการสลาย การสิ้นสุด เป็นเอ่อตามัสคือความมืด ความเฉื่อย
ครับผม
ส่วนพระแม่ตาราท่านจะเป็นพลังนำทาง ข้ามพ้นอุปสรรค เป็นแสงสว่างก็คือสัตวะความบริสุทธิ์ความดีงาม แต่ตริปุระสุนทรีท่านคือความสมดุลที่สมบูรณ์แบบค่ะ เป็นรัจัส คือพลังแห่งการเคลื่อนไหวการสร้างสรรค์ แต่เป็นรัจัสที่แบบว่างดงาม กลมกลืน ไม่ใช่ความวุ่นวายนะคะ
อ๋อ คือเป็นจุดที่พลังงานตรงข้ามมาเจอกันแล้วสมดุล
ใช่เลยค่ะ เหมือนความขัดแย้งต่างๆ มาบรรจบกัน แล้วก็เต้นรำประสานกันอย่างลงตัวที่สุดค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นแสดงว่าท่านเป็นตัวแทนของความสมบูรณ์แบบ ความกลมกลืน และชื่อตริปุราสุนทรีล่ะครับ มีตำนานเกี่ยวกับชื่อนี้โดยตรงไหมครับ ที่ว่าเกี่ยวกับสามนคร
มีค่ะ อันนี้เป็นตำนานสำคัญเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับชื่อตริปุราหรือสามนคร คือเล่าถึงอสูรสามพี่น้องค่ะ ชื่อตลากากษะ กามาลากษะ แล้วก็วิทยุมาลี สามตนนี้ไปขอพรจากพระพรหมค่ะ ให้สร้างนครลอยฟ้าได้สามแห่ง นครหนึ่งเป็นทองคำอยู่บนสวรรค์ นครหนึ่งเป็นเงินอยู่ในอากาศ แล้วก็นครเหล็กอยู่บนโลกมนุษย์
โหสามนครสามโลกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วพรที่ได้คือ นครทั้งสามนี้จะไม่มีวันถูกทำลายได้เลย ยกเว้นแต่ว่าจะมีใครยิงธนูดอกเดียว ทะลุทั้งสามนครพร้อมกันตอนที่มันโคจรมาเรียงตัวกันพอดีเป๊ะเท่านั้น
โหเงื่อนไขนี้แทบจะเป็นไปได้เลยนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ พวกอสูรก็คงจะสร้างความวุ่นวายสิครับ
ก็เป็นอย่างนั้นเลยค่ะเหล่าทวยเทพเดือดร้อนกันมาก ก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากมหาเทพ คือพระศิวะ พระศิวะท่านก็เลยต้องเนรมิตอาวุธครั้งใหญ่เลยค่ะ ใช้เข่าพระสุเมรุเป็นคันธนู ใช้แก่นแท้ของพระเวทเป็นลูกศร
อลังการมากครับ
ค่ะ และท่านก็รอนะคะ รอจนกระทั่งนครทั้งสามเนี่ย มันโคจรมาอยู่ในแนวเดียวกัน พอดีเป๊ะ แล้วก็ยิงธนูดอกนั้นออกไป เผาผลาญทั้งสามนครหรือตริปุระลงพร้อมกันเลยค่ะ
เรียกว่าเผาปุระเลยนะครับ คืนความสงบสุขให้จักรวาล และองค์เทพีตริปุระสุนทรีท่านเข้ามาเกี่ยวข้องตรงไหนครับ
จุดสำคัญอยู่ตรงนี้เลยค่ะ คือในขณะที่นครทั้งสามกำลังลุกไหม้ ถูกทำลายอยู่นั้นนะคะ ในเปลวเพลิงนั้นเอง กลับปรากฏร่างของเทพีองค์หนึ่งขึ้นมาค่ะ งดงาม บริสุทธิ์ รุ่งเรืองมาก
อ๋อ
นั่นแหละค่ะคือตริปุระสุนทรี ท่านปรากฏขึ้นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่า แม้ในความพินาศหรือการทำลายล้าง ก็ยังมีความงามอันศักดิ์สิทธิ์ มีความเป็นระเบียบซ่อนอยู่เสมอ และท่านก็ตรัสกับพระศิวะประมาณว่า ที่ไหนก็ตามที่ความเป็นคู่ หรือความขัดแย้งมันสิ้นสุดลง แล้วความสามัคคีบังเกิดขึ้น ที่นั่นแหละคือเรา
เข้าใจแล้วครับ เพราะฉะนั้นชื่อตริปุระสุนทรีก็เลยหมายถึงความงามแห่งสามนคร แต่ไม่ใช่ความงามของตัวนคร แต่เป็นความงามของปัญญาที่รวมความเป็นสามหรือความหลากหลายให้กลายเป็นหนึ่งได้
ถูกต้องค่ะ เป็นความงามที่อยู่เหนือความขัดแย้ง เหนือเป็นคู่ทั้งปวงค่ะ
สุดยอดเลยครับ แล้วความหมายลึกซึ้งแบบนี้มันสะท้อนออกมาในรูปลักษณ์หรือสัญลักษณ์ต่างๆของท่านยังไงบ้างครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงรูปลักษณ์นะคะ ท่านมักจะมาในรูปเอ่อเด็กสาวค่ะ อายุ สิบหก ปี
สิบหก ปีตลอดเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นอมตะไม่แก่ลงเลย เป็นสัญลักษณ์ของความสดใหม่ ความสมบูรณ์ แล้วก็มีสี่กรนะคะ
ครับผม มีอะไรบ้างครับในสี่กรนั้น
ก็จะมีของสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างแรกคือ คันธนูอ้อย อันนี้แทนจิตใจเราค่ะ ที่เราต้องควบคุมต้องฝึกฝน แล้วก็มีลูกศรดอกไม้ ห้า ดอก ก็คือประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ของเรานี่เอง ตาหู จมูก ลิ้นกายที่รับรู้โลกภายนอก
อืม
แล้วก็มีบ่วงบาศค่ะ อันนี้คือพวกความยึดติด ความผูกพัน แรงดึงดูดต่างๆ attachment สุดท้ายคือขอสับช้างค่ะ อันนี้แทนความเกลียดชัง แรงผลักไส aversion อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โห แต่ละอย่างนี่คือเครื่องมือของจิตใจเราโดยตรงเลยนะครับ แสดงว่าท่านควบคุมกลไกพวกนี้
ใช่ค่ะ สัญลักษณ์เหล่านี้บอกว่าท่านคือผู้ควบคุมกลไกพื้นฐานของจิตใจ และประสาทสัมผัสที่มันสร้างประสบการณ์ความเป็นคู่ ความรัก ความเกลียดให้กับเรานั่นเองค่ะ
แล้วเรื่องบัลลังก์ล่ะครับ เห็นว่ามีความหมายพิเศษเหมือนกัน
อันนี้ก็ลึกซึ้งมากค่ะ คือท่านจะประทับอยู่บนร่างของพระศิวะที่นอนนิ่งสงบอยู่
อ้าวทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครับ
คือพระศิวะในที่นี้ท่านแทนจิตสำนึกอันบริสุทธิ์ pure consciousness ค่ะ เป็นพื้นฐานที่นิ่งไม่เคลื่อนไหว เป็น background ของทุกอย่าง ส่วนองค์ตรีปุรสุนทรีเอง ท่านคือศักติ คือพลังงาน คือการเคลื่อนไหว การสร้างสรรค์ การสำแดงตัวของจักรวาล ภาพนี้ก็เลยเหมือนกับว่า พลังงานสร้างสรรค์ ศักติกำลังเต้นรำอย่างงดงามอยู่บนพื้นฐานของจิตสำนึกอันบริสุทธิ์ ศิวะนั่นเองค่ะ
เป็นภาพที่ทรงพลังมากครับ การเต้นรำของพลังงานบนจิตสำนึก นอกเหนือจากรูปลักษณ์แล้ว ยังมีสัญลักษณ์สำคัญอีกอย่าง ที่มักจะเชื่อมโยงกับท่าน คือศรีจักรา ใช่ไหมครับ อันนี้คืออะไรครับ
ใช่ค่ะ สีจักราหรือสียันตรานี่สำคัญมากๆค่ะ มันคือยันรูปทรงเรขาคณิตที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอันนึงเลยนะคะ ถือเป็นเหมือนแผนที่หรือภาพจำลองของจักรวาลทั้งหมดเลยก็ว่าได้ค่ะ มันเกิดจากการซ้อนทับกันของรูปสามเหลี่ยมเก้ารูปค่ะ มี ห้า รูปชี้ลง อันนี้แทนพลังศักติหรือพลังฝ่ายหญิง และอีก สี่ รูปชี้ขึ้น แทนพลังศิวะหรือพลังฝ่ายชาย
สามเหลี่ยมซ้อนกัน
ค่ะ พอมันซ้อนกันมันก็จะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆ ข้างในอีก สี่สิบสาม รูป แล้วก็มีวงกลม มีกลีบบัวล้อมรอบ เป็นรูปทรงที่ซับซ้อน แต่มันคือสัญลักษณ์ของการเดินทางค่ะ จากโลกภายนอกที่หลากหลายซับซ้อน ค่อยๆ เข้าไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวที่อยู่ตรงศูนย์กลาง
แล้วองค์เทพีตริปุรสุนทรีท่านอยู่ตรงไหนในแผนภาพนี้ครับ
ท่านคือจิตสำนึกที่สถิตอยู่ณจุดศูนย์กลางเลยค่ะ ที่เรียกว่าพินทุ
พินทุ
ใช่ค่ะ จุดเล็กๆ ตรงกลางนั่นแหละค่ะ คือจุดที่ความเป็นคู่ทั้งหมดมันสลายไปแล้ว เหลือแค่ความสุขเกษม ความเป็นหนึ่งเดียว สามเหลี่ยมวงกลมต่างๆ ที่ล้อมอยู่ก็คือระดับต่างๆ ของการสำแดงตัวของจักรวาล ตั้งแต่ธาตุประสาทสัมผัส อารมณ์ เทพต่างๆ เพราะฉะนั้นการเพ่งหรือการทำสมาธิกับสีจักรา ก็เหมือนกับการเดินทางภายในตัวเอง กลับเข้าไปสู่แก่นแท้ที่เป็นหนึ่งเดียวนั่นเองค่ะ
เข้าใจแหละครับ เหมือนเป็นแผนที่นำทางจิตวิญญาณเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วในอีกพระนามหนึ่งคือศรีลลิกา ซึ่งแปลว่าราชินีผู้เริงร่าเนี่ย ท่านไม่ได้ปกครองจักรวาลด้วยอำนาจหรือคำสั่งนะคะ แต่ปกครองด้วยความงาม ด้วยเสน่ห์ เหมือนทุกสิ่งมันอยากจะดำเนินไปตามจังหวะของท่านเอง เพราะว่ารักในความงามนั้นค่ะ
น่าทึ่งครับ กลับมาที่ชื่อโชทสีอีกนิดนึงนะครับ ที่แปลว่า สิบหก ส่วน อันนี้หมายถึงอะไรนะครับ ดอกบัว สิบหก กลีบหรือว่า
อ๋อ อันนั้นก็เชื่อมโยงกันได้ค่ะ แต่ความหมายหลักๆของโชทสีเนี่ยจะหมายถึงกาลาค่ะ คือระยะทั้ง สิบหก ของดวงจันทร์
ระยะของดวงจันทร์
ใช่ค่ะ สิบห้า ระยะแรกก็คือการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์ที่เราเห็นกัน ตั้งแต่เดือนมืดไปจนสว่างเต็มดวงในวันเพ็ญใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่กลาที่ สิบหก เนี่ยเป็นระยะที่ซ่อนเร้นอยู่ค่ะ เป็นสภาวะที่สมบูรณ์เต็มเปี่ยมอยู่เสมอ ไม่เคยลดน้อยลงเลย ถึงแม้เราจะมองไม่เห็นก็ตาม มันคือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ที่แท้จริง ที่อยู่เหนือการเกิดดับ การเปลี่ยนแปลงทั้งปวงค่ะ ตริปุระสุนทรีท่านคือศูนย์รวมของความสมบูรณ์อันลี้ลับนี้ ท่านคือแก่นแท้ของความสุขความหวานที่ไม่เคยจางหาย
อ๋อ ถึงว่าทำไมการบูชาท่านในวันเพ็ญถึงสำคัญเป็นพิเศษ เพราะเป็นวันที่แสงจันทร์เต็มที่ที่สุด สะท้อนความสมบูรณ์นี้
ถูกต้องค่ะ
แนวคิดเรื่องความงามของท่านนี่ก็น่าสนใจมากเลยครับ ฟังดูแล้วมันมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกจริง
ใช่เลยค่ะ คือในมุมมองของท่านหรือในสายตาของผู้ที่บูชาท่านเนี่ย ความงามไม่ใช่แค่สิ่งผิวเผิน แต่คือโฉมหน้าที่มองเห็นได้ของสัจธรรมค่ะ
ๆ โฉมหน้าของสัจธรรม
ค่ะ ท่านพยาให้เห็นว่าจักรวาลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบสุ่มๆไร้ระเบียบนะคะ แต่มันเป็นเหมือนบทเพลงซิมโฟนีที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกอะตอม ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันอย่างกลมกลืน มีแบบแผน มีจังหวะ ถ้าพระแม่กาลีแสดงให้เห็นว่าทุกรูปธรรมสุดท้ายก็คือความว่างเปล่าใช่ไหมคะ ตริปุรสุนทรีก็จะแสดงให้เห็นอีกด้านหนึ่งว่า ความว่างเปล่านั้นแหละที่มันส่องสว่าง ปรากฏออกมาเป็นรูปธรรมอันงดงามต่างๆ
เหมือนเหรียญคนละด้านเลยนะครับ
ประมาณนั้นค่ะ ดังนั้นการที่เราฝึกมองเห็นความงามในโลกรอบตัว ในธรรมชาติ ในศิลปะ ในความสัมพันธ์ที่ดี หรือแม้แต่ในความเรียบง่าย มันก็คือการฝึกมองเห็นระเบียบอันศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในทุกสิ่งนั่นเองค่ะ
เข้าใจเลยครับ แล้วมีอีกตำนานหนึ่ง ที่ท่านต้องต่อสู้กับอสูรชื่อพันธาสุระใช่ไหมครับ เรื่องนี้มันต่างจากตอนปราบสามนครยังไงครับ
ใช่ค่ะ มีอีกตำนานหนึ่งซึ่งจะเน้นบทบาทของท่านในพระนามลาลิตาตริปุรสุนทรีมากกว่า อสูรตนนี้ชื่อพันธาสุระนะคะ ตำนานว่าเกิดจากเถ้าถ่านของพระกามเทพที่ถูกพระศิวะเผา
อ๋อ
แล้วอสูรตนนี้เป็นตัวแทนของความเขลา ความมืดบอดทางปัญญาค่ะ พอเขาแผ่อิทธิพลไปทั่วโลกทำให้คนหลงผิด เหล่าทวยเทพก็เดือดร้อนอีกแล้วค่ะ ก็เลยต้องทำพิธีบูชายัญครั้งใหญ่ เพื่ออัญเชิญพลังแห่งความสมดุล ความงาม ปัญญาให้มาช่วย แล้วองค์ลลิตาติปุลสุนทลี ก็ปรากฏกายขึ้นมาจากกองไฟเลยค่ะ สว่างไสวงดงามเหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้า
แล้วการต่อสู้ครั้งนี้เป็นยังไงครับ ท่านใช้อาวุธอะไร ยังคงเน้นความงามความสมดุลอยู่ไหมครับ
ยังคงเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ คือท่านไม่ได้สู้ด้วยความโกรธหรือความรุนแรงนะคะ แต่สู้ด้วยลีลา หรือการละเล่นอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
การละเล่น
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการไร่รำการแสดงออกที่งดงาม แต่ทรงพลัง อาวุธที่ท่านใช้ก็ยังเป็นคันธนูอ้อยกับลูกศรดอกไม้เหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งก็คือสัญลักษณ์ของจิตใจและประสาทสัมผัสที่ถูกใช้ด้วยปัญญาและความรัก เล่ากันว่าแค่เสียงหัวเราะของท่าน ก็สามารถทำลายภาพมายาที่อสูรสร้างขึ้นได้แล้วค่ะ
สุดยอดเลยครับ
แล้วลูกศรดอกสุดท้ายที่ว่ากันว่าสร้างจากความรักอันบริสุทธิ์ พอท่านยิงไปถูกหัวใจของพันธสุระ เขาก็ไม่ได้ตายแบบทรมานนะคะ แต่สลายกลายเป็นแสงสว่างไปเลย
อ๋อ คือเป็นการเปลี่ยนจากความมืดให้เป็นแสงสว่างด้วยความรัก
ใช่ค่ะ ตำนานนี้ยิ่งตอกย้ำเลยว่าท่านฟื้นฟูความสมดุล ความถูกต้องดีงาม ด้วยความงาม ปัญญาและความรัก ไม่ใช่ด้วยสงครามหรือความรุนแรง ทวยเทพก็เลยขนานนามท่านว่าลลิตาที่แปลว่าผู้เริงร่า หรือผู้งดงามในการเล่นนั่นเองค่ะ
แสดงว่าคำสอนของท่านสำหรับผู้ที่ศรัทธาหรือผู้ที่แสวงหาความจริง ก็น่าจะเน้นไปที่การค้นพบความงาม ความสมดุลจากข้างในหรือเปล่าครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ ท่านเปรียบเหมือนสภาวะของความสุขสงบ ความเบิกบานใจที่มันเกิดขึ้นเองเมื่อเราเกิดความเข้าใจที่แท้จริงแล้ว คือเมื่อความรู้ที่เรามีมันสุกงอมกลายเป็นความชื่นชมยินดีในสิ่งต่างๆ หรือเมื่อหัวใจเรารู้สึกขอบคุณกับการมีชีวิตอยู่เฉยๆเนี่ยแหละค่ะ สภาวะนั้นแหละคือท่านคำสอนของท่านอาจจะไม่ได้เป็นคำสั่งตรงๆนะคะ แต่เหมือนเป็นเสียงกระซิบเบาๆในใจเราว่า จงมองโลกนี้เป็นวิหารนะ ไม่ใช่กับดัก จงมองทุกขณะแม้แต่ความทุกข์ว่าเป็นเครื่องประดับของข้า
โอ้โห
เพราะฉะนั้นการบูชาท่านจริง ๆ แล้วก็คือการยกระดับการรับรู้ของเราในชีวิตประจำวันนี้ล่ะค่ะ ให้ทุกประสาทสัมผัส ทุกการกระทำของเรา มันกลายเป็นการบูชา เป็นการชื่นชมความงามไปในตัว
ลึกซึ้งมากครับ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือการเชื่อมโยงท่านกับโหราศาสตร์พระเวท โดยเฉพาะกับดาวพุธ อันนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ ในโหราศาสตร์พระเวทมีการเชื่อมโยงเทพีตริปุรสุนทรีกับดาวพุธหรือภูธานะคะ
ดาวพุธ
ใช่ค่ะ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่เกี่ยวกับสติปัญญา การสื่อสาร การแยกแยะ การคิดวิเคราะห์ ความสามารถทางตรรกะ แล้วก็เรื่องของความสมดุล ความสมมาตรต่างๆ ซึ่งดาวพุธเนี่ยให้พรด้านความคิดที่ชัดเจน วาทศิลป์ การเรียนรู้ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีพลังงานด้านลบมากไป ก็อาจจะทำให้คนกลายเป็นคนช่างวิเคราะห์ที่เย็นชาเกินไป หรือสื่อสารแบบไม่ใส่ใจความรู้สึกคนอื่นได้เหมือนกัน
ครับผม แล้วองค์เทพีตริปุราสุนทรีเข้ามาช่วยปรับสมดุลตรงนี้ยังไงครับ
ท่านเข้ามาช่วยปลุกสิ่งที่เรียกว่าปัญญาเชิงสุนทรียะค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ปัญญาแบบตรรกะ logical intelligence อย่างเดียว
ปัญญาเชิงสุนทรียะ
ใช่ค่ะ คือความสามารถในการมองเห็นความงาม ความกลมกลืน ความเชื่อมโยง หรือแบบแผนที่ซ่อนอยู่ในสิ่งต่างๆ ไม่ใช่แค่การมองข้อมูลแบบแห้งๆ พอปัญญานี้ถูกปลุกขึ้นมา สติปัญญาของเรามันก็จะมีความละเอียดอ่อนมากขึ้น เหมือนบทกวีคำพูดก็จะไม่ได้มีแค่เหตุผล แต่มีความเมตตา มีพลังโน้มน้าวใจ การกระทำก็จะสอดคล้องกับจังหวะของจักรวาลได้ง่ายขึ้น ท่านจึงช่วยปรับสมดุลพลังของดาวพุธทำให้การคิด การพูด การกระทำมันมีความงดงาม มีความกลมกลืนมากขึ้น ไม่ใช่แค่ถูกต้องตามหลักการอย่างเดียวค่ะ
น่าสนใจมากครับ เหมือนการเติมหัวใจให้กับสติปัญญา
พลในดวงชะตา ก็อาจจะช่วยให้เราเกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้ง สงบเย็น แล้วก็สื่อสารได้อย่างอ่อนโยน แต่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ขอกลับไปที่เรื่องสีจักราอีกนิดนะคะ อย่างที่บอกว่ามันคือแผนที่จักรวาล การทำสมาธิกับสีจักรา ก็คือการเดินทางภายใน จากขอบนอกสุดที่เป็นสัญลักษณ์ของโลกวัตถุ โลกกายภาพ แล้วก็ผ่านเข้าไปในวงกลม หรือสามเหลี่ยมชั้นต่างๆ ที่แทนระดับของประสาทสัมผัสธาตุเทพต่างๆ ค่อยๆ เข้าไปสู่ใจกลางที่เป็นสามเหลี่ยมชั้นในสุดที่ซึ่งพลังศิวะกับศักติรวมกัน จนไปถึงจุดศูนย์กลางสุดท้ายคือพินทุค่ะ
แล้วพอไปถึงจุดพินทุนั้นจริง ๆ แล้ว ผู้ปฏิบัติจะได้พบหรือตระหนักรู้อะไรครับ
ณจุดนั้นนะคะ เราอาจจะไม่ได้เห็นท่านเป็นรูปธรรม หรือเป็นเทพภายนอกอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่จะสัมผัสหรือตระหนักรู้ถึงความสุขเกษมแห่งการรับรู้อันบริสุทธิ์ bliss of pure awareness ที่มีอยู่แล้วภายในตัวเอง
อืม
เป็นการตระหนักว่า โอ้โห จักรวาลทั้งหมด การเดินทางทั้งหมด ผ่านสีจักราเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือการคลี่คลายของจิตสำนึกของเราเองนี่นา จากความหลากหลายกลับไปสู่ความเป็นหนึ่ง ที่เรียบง่ายแต่สมบูรณ์ที่สุด แล้วประสบการณ์สูงสุดที่เกี่ยวข้องกับท่านนะคะ มีชื่อเรียกเฉพาะว่า สมรัสเซีย
สมรัสเซีย
ค่ะ แปลตรงๆก็คือ รสชาติที่เท่าเทียมกัน มันเป็นสภาวะที่เรามองเห็นว่าประสบการณ์ทุกอย่างในชีวิตเลยนะคะ ไม่ว่าจะสู้ทุกข์สำเร็จ ล้มเหลว สิ่งที่คิดว่าดี สิ่งที่คิดว่าไม่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งสามัญ ทั้งหมดเนี้ยจริง ๆ แล้วมันมีรสชาติหรือแก่นแท้เดียวกัน คือความสุขเกษม หรืออนันทะที่เป็นพื้นฐานของทุกสิ่งค่ะ
หมายความว่าเราสามารถมองเห็นคุณค่าหรือความศักดิ์สิทธิ์ในทุกๆประสบการณ์ได้ แม้แต่ในเรื่องที่เราไม่ชอบ หรือในยามทุกข์อย่างนั้นเด้อครับ
ใช่ค่ะ ผู้ที่เข้าถึงสภาวะนี้จริง ๆ จะรู้ว่าทุกประสบการณ์มันก็เหมือนกลีบดอกบัวแต่ละกลีบของท่านเท่านั้นเอง ทำให้ชีวิตประจำวันทั้งหมด มันกลายเป็นการบูชาไปโดยธรรมชาติเลยค่ะ การกิน การพูด การทำงาน การพักผ่อน การรัก ทุกอย่างคือการเคลื่อนไหวในลีลาอันงดงามของท่าน
ฟังแล้วรู้สึกสงบและมีความหวังขึ้นมาเลยครับ แล้วสำหรับการปฏิบัติมีมนต์เฉพาะสำหรับท่านที่ใช้ในการทำสมาธิหรือบูชาไหมครับ
มีค่ะ มนต์ที่ถือว่าเป็นพื้นฐานและสำคัญมากคือ Srim Hrim Kim I'm Sao
Srim Hrim Klim I'm Sao
ขออีกครั้งช้าๆ ชัดๆ นะครับ ได้ค่ะ สริม ฮริม คลิม ไองเสา แต่ละพยางค์เนี่ยเป็นบีจามานตระ หรือมนต์เมล็ดพันธุ์ที่มีพลังและความหมายเฉพาะตัวนะคะ ซีมเนี่ยเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ พระคุณ ความงาม พลังของพระแม่ลักษมีค่ะ ฮริม อันนี้คือพลังสร้างสรรค์ มายา พลังแห่งการเปิดเผย หรือปัญญาภายใน เกี่ยวข้องกับพระแม่ภูวเนศรี คลิม อันนี้ชัดเจนค่ะ คือพลังดึงดูด ความรัก ความปรารถนา พลังของกามเทพ หรือบางทีก็เชื่อมกับพระแม่กาลีในแง่แรงดึงดูด ไอม อันนี้คือปัญญาความรู้ สติปัญญาวาจา พลังของพระแม่สรัสวดีค่ะ เสา พยางค์สุดท้ายนี่สำคัญมาก คือสภาวะแห่งความเป็นหนึ่ง การรวมกันของศิวะและศักติ ความสุขเกษมสูงสุดค่ะ
โห ครบถ้วนเลยนะครับในมนต์เดียว
ใช่ค่ะ พอสวดรวมกันสรีม ฮรีม คลีม ไอม เสา มันก็เหมือนกับการเรียกขานพลังสร้างสรรค์ ปัญญา ความรัก และความสุขเกษมที่เป็นองค์รวมของท่าน หรือของจักรวาลทั้งหมด ผู้ที่สวดหรือทำสมาธิกับมนต์นี้ ก็อาจจะรู้สึกถึงความอบอุ่น ความสงบ หรือความรู้สึกเต็มเปี่ยมจากภายในได้ค่ะ แล้วในภาพนิมิตหรือประสบการณ์ทางจิตที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ ท่านอาจจะปรากฏในลักษณะของเจ้าสาวแห่งจักรวาลค่ะ ที่กำลังรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระศิวะ ซึ่งเปรียบเหมือนเจ้าบ่าวชั่วนิรันดร์
การแต่งงานของจักรวาล
ใช่ค่ะ เป็นการรวมกันอย่างสมบูรณ์ของจิตสำนึกศิวะ และพลังงานศักติ ซึ่งสภาวะนั้นคืออานันตะ หรือความสุขเกษมล้นๆค่ะ มันเป็นการบอกว่าสภาวะที่เป็นจริงสูงสุด คือความสุข ไม่ใช่ความทุกข์ และโลกนี้ไม่ใช่ภาพมายาที่เราต้องหนี แต่เป็นการเฉลิมฉลองที่เราต้องทำความเข้าใจและชื่นชมมันค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ข้อความสำคัญที่สุดที่ท่านมอบให้กับผู้แสวงหาหรือให้กับพวกเราทุกคน ก็น่าจะเป็นการโอบรับโลก โอบรับประสบการณ์ ด้วยความเข้าใจและมองเห็นความงามในนั้นใช่ไหมครับ
อาจจะสรุปได้แบบนั้นเลยค่ะ มีคำกล่าวถึงท่านที่ดิฉันชอบมากนะคะ ประมาณว่า อย่าได้ดูหมิ่นโลกนี้เลย เพราะมันคือร่างกายของข้า การที่เจ้ามองเห็นความงาม นั่นคือเจ้ากำลังเห็นข้า การที่เจ้าพูดความจริง นั่นคือเจ้ากำลังพูดด้วยเสียงของข้า จิตของเจ้าคือคันธนู ประสาทสัมผัสคือลูกศร จงเล็งมันไปสู่ความรักเถิด แล้วเจ้าจะไม่มีวันพลาดเป้าหมายเลย
ลึกซึ้งกินใจมากครับ
ค่ะ แล้วในท้ายที่สุดนะคะ หน้าศูนย์กลางของทุกสิ่งที่จุดพินทุนั้นเหลือเพียงความนิ่งสงบอันสว่างไสวัยที่เป็นแก่นแท้ของจักรวาล เป็นความหวานที่เป็นสาระสำคัญของปัญญา และเป็นความรักที่ไม่ต้องการเหตุผลใดๆอีกต่อไปค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ได้ดำดิ่งสู่โลกของเทพีตริปุระสุนทรีกันอย่างเอ่อเข้มข้นพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องกำเนิดตำนานต่างๆ สัญลักษณ์สีจักรา ไปจนถึงปรัชญาที่ลึกซึ้งมากๆ ที่สอนให้เรามองเห็นความงามความสมดุล ไม่ใช่แค่ในเรื่องใหญ่ ๆ ระดับจักรวาล แต่ในชีวิตประจำวันในใจเราเองด้วย
ใช่ค่ะ แก่นแท้ของท่านก็คือการค้นพบความสุขความสมบูรณ์จากภายใน การมองโลกด้วยสายตาของความรักความเข้าใจ ไม่ใช่ความกลัวหรือการตัดสิน แล้วก็ตระหนักว่าทุกๆ ขณะทุกๆ ประสบการณ์ มันคือการแสดงออกของความงามอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ
และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปลองคิดลองสังเกตตัวเองกันดูนะครับว่าไอการที่เราพยายามจะสร้างความสมดุล หรือมองหาความงามในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการจัดห้องให้สวยงาม การพูดจาเพราะๆ การทำงานศิลปะ หรือแม้แต่การให้อภัยใครสักคน สิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นการเชื่อมโยงกับหลักการหรือพลังสร้างสรรค์อันศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ โดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าเราหันมาใส่ใจกับการสร้างสมดุล ความกลมกลืน ความงาม ทั้งในความคิดคำพูด การกระทำของเราอย่างมีสติอย่างจริงจังมากขึ้น ประสบการณ์ชีวิตของเรามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนได้บ้าง สำหรับท่านใดนะครับที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เออ แนวคิดเรื่องความสมดุล ปัญญา การเข้าใจจังหวะชีวิตแบบเนี้ยมันน่าสนใจอยากจะนำไปปรับใช้กับเส้นทางชีวิตของตัวเองให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น การทำความเข้าใจแผนที่ชีวิตของเราผ่านศาสตร์อย่างโหราศาสตร์พระเวทอินเดีย ก็อาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นได้นะครับ
ใช่ค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ อยากจะเข้าใจดวงชะตาหรือศักยภาพของตัวเองในเชิงลึก เพื่อนำไปปรับใช้วางแผนชีวิตให้ถูกต้องไม่ผิดพลาด สามารถติดต่อจองคิว เพื่อขอรับคำปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์เดวีอาสนะได้โดยตรงเลยนะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์พระเวทอินเดียโดยเฉพาะเลยค่ะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็จองคิวได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโทรอาสนะ ดอท คอม นะคะ
สะกดอีกครั้งนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโทรอาสนะ ดอท คอม ครับผม
ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโทรอาสนะ ดอท คอม ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ